แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเช้าวันนี้อากาศดีนะคะ ถ้าเข้าไปเช็คใน แอร์ โฟร์ ไทยนะคะ พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือหลาย ๆ แห่ง คุณภาพอากาศเป็นสีฟ้า คือเป็นคุณภาพอากาศที่สามารถออกมาใช้เวลาข้างนอกได้
อืม
ซึ่งจุดที่พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศความหนาวเย็น แล้วก็ตัวเมืองเชียงใหม่แบบนี้นะคะ ก็คือที่วัดต้นเกว๋นหรือว่าวัดอินทราวาสนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมล้านนา มีความสวยงามนะคะ แบบดั้งเดิม ถือว่าเป็นโบราณสถาน และเป็นพื้นที่สถาปัตยกรรมเก่าแก่ ดูภาพรวมคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าบรรยากาศมีความสวยงาม และมีความอ่อนช้อยของศิลปะแบบล้านนาโบราณ ซึ่งที่นี่ได้รับรางวัลนะคะว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบของสถาปัตยกรรมล้านนาที่นำไปต่อยอดไปก่อสร้างสถาปัตยกรรมและโบราณสถานในหลาย ๆ แห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าพูดถึงความสำคัญค่ะวัดต้นเกว๋นถือว่าเป็นวัดสำคัญที่ใช้ส่งน้ำพระธาตุที่อัญเชิญมาจากวัดพระธาตุศรีจอมทองอำเภอจอมทองไปยังเมืองเชียงใหม่นะคะ ซึ่งจุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นศาลาจตุรมุขนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นวิหาร สองจุดนี้จะเป็นพื้นที่ที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของวัดต้นเกว๋น ซึ่งเมื่อประชาชนหรือว่าพุทธศาสนิกชนมาก็จะได้เข้าไปทั้งสักการะ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ ไปถ่ายรูปความสวยงาม ถ้าคุณผู้ชมจำได้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นสถานที่ในการถ่ายทำละครชื่อดังหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็เป็นพื้นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ ทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคใต้นะจากยะลานราธิวาสก็มีเดินทางมาเพื่อที่จะมาร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแห่งนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนจุดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะเป็นศาลายาวนะคะหรือว่าระเบียงคดเนี่ยที่เป็นที่พักของพระธาตุแล้วก็มีผู้ติดตามที่อัญเชิญพระธาตุมาตั้งแต่โบราณกาลนะคะ วัดต้นเกว๋นเนี่ยได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่มีความโดดเด่นด้านการอนุรักษ์ รักษาอาคารสถานที่ไว้ทุกอย่างตั้งแต่กำแพงวัดศาลายาวศาลาจตุรมุขวิหารและพื้นที่โดยรอบ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่สมบูรณ์และคงความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนาค่ะ